สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับครั้งนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบ2ตัวบนในชุดที่2ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าได้เจาะอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเราเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ฝนมาพอดีเลย นะครับ ชุดที่2จะใช้ วัดดวงที่1สูตร2 3 4 5 6วัดดวงที่6สูตรที่เข้ามาในงวดที่แล้วนะ เอาสูตรที่ยังไม่มีตำหนิลงก่อนนะ สำหรับ ชุดที่2เนาะ สูตรที่ยังไม่มีตำหนิชุดที่2คือ D2 เนาะ D2 3 4 5 6 8 9 0 1สูตร D เนาะ D2 3 4 5 6 7 8 9 0 1เนาะตัวแล้วเข้า29นะ D3 ตัวแล้วเข้า92 6 9 0 1 2 3 4 5 6 9 0 1 2 3 4 5นั่นเองนะที่มาของตัวเลข และ สูตร E3 E3 กับ E4 ที่ไม่หลุด นั่นอ่ะยังไม่หลุด E3 8 9 0 ใน 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 E4 8 9 0 1 3 4 5 6 8 9 0 1 3 4 5 6แล้วก็ F สูตร F4 ที่ยังไม่หลุดเนาะ3 4 5 6 8 9 0 1 3 3 4 5 6 8 9 0 1นะครับถ้า8ตัวยังหลุดจะกานี่เนาะเดี๋ยวสูตรที่หลุดจะเอามาทำคลิปที่3ชุดที่3เนาะ สูตรนี้ผมโละ สูตรไหนที่ไม่ชอบที่มันหลุดแต่ผมไม่ชอบขี้เกียจ คำนวณต่อผมจะลบเนาะผมจะโละแล้วก็ ลบสูตรที่น่าจะนำมาไว้เสี่ยงโชคว่า นั้นไว้เสี่ยงโชคต่อไปนะครับ อันไหนน่าโละผมก็จะโละ อันไหนน่าใช้ก็จะใช้ต่อนะครับ G2 4 6 7 8 9 1 3สูตร G2 เนาะ4 6 7 9 1 3เนาะยืน8ตัวยังไม่หลุดนะยังไม่ได้ถ้าหลุดก็จะขีดแบบนี้นะอะไรเองนะ ชุดนี้จะเป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุดวัดดวงเลยนะมันจะมาหรือเปล่านะ ขอให้มันมาอีกนะถ้ามันมาอีกจะได้ตัว2ตัวบนแน่นอน ห้ามหลุดในสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งแล้วจะไม่ได้นั่นเอง ผมก็เริ่มมาไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับ ส่วน6สูตรนะครับ1 3 1 3 4 5 9เนาะ 1 3 4 5 9 1 3 4 5 9 1 3 4 5 9หน้าที่ชนเนาะ1 3 4 5 9 1 3 4 5 9 1 3 4 5 9นะครับชนกัน5ตัวนะครับ วัดดวงมาที่ ชนกันที่6สูตรเลยนะครับวันนี้ เป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุด ไม่เคยมีตำหนินะถ้าเขาไม่หลุดอีกถึงจะได้ตัวนะ ห้ามหลุดสูตรใดสูตรหนึ่ง ถ้าไม่หลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนี่ได้ตัวเลย2ตัวบนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ วิธีการจับก็1 3 1 4 1 5 1 9 1 3 1 4 1 5 1 9 3 3 4 3 5 3 9 3 4 3 5 3 9 4 5 4 9 5 9 4 4 5 4 9 5 9นั่นเองแล้วก็จับเบิ้ลตัวเองเนาะ1 1 3 3 4 4 5 5 9 9 1 1 3 3 4 4 5 9 9เนี่ยจับดังนี้เนาะ แล้วก็ใช้ เด่น10หน่วยบนในการคัดนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3แล้วก็ แต้ม10หน่วยบนของเรานี่เองนะครับนี่ใช้4สูตรเป็นกรรมการตัดสินหา ตัวที่มันน่าจะมาที่สุดนะครับถ้า สูตรไม่หลุดเนาะ ถ้า6สูตรที่ไม่หลุด4สูตรที่ไม่หลุดลงมาแล้วเป็น10สูตรถ้า10สูตรนี้มีสูตรใดหลุดก็จะได้ในกลุ่มสีชมพูนะ จุดเด่นสุดวัดดวง กลุ่มเด่นรองสีเหลืองลองวัดดวงดูเนาะ ติดสูตรในบนชุดที่1ที่เรามานำมาเป็นกรรมการเนาะคัด1 3 4 6 7จุดไหนที่ติด1 3 4 6 7ก็จุดไว้ดังนี้เนาะ1 3 4 6 7 1 3 4 6 7 1 3 4 6 7 1 3 4 6 7นะครับไม่ติดผ่าน1 3 4 6 7ไม่ติดผ่าน0 1 3 4 9 0 1 3 4 9 0 1 3 4 9เนาะติดสักตัวใดตัวหนึ่งเนาะ0 1 3 4 9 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 1 3 4 9ไม่ติดก็ผ่านเนาะ และ ติดตัวในบนนี่ สูตรที่3ที่เรานำมาคัดเด่น1 0 1 2ติด0 1 2จุดไว้ก่อนเลย0 1 2ไม่ติดผ่าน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 0 1 2ไม่มี0 1 2อย่างนี้แล้วก็ผ่านไปนั่นเองนะครับและ เด่นแต้ม10หน่วยบนของเรานะครับเป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุดเนาะที่คัดมาในวันนี้1 2 3 5 7 9ชนกันนะ1 2 3 5 7 9ชุดในบวกกันแล้วลงท้ายด้วย1 2 3 5 7 9 1 2 3 5 7 9ตัวนี้4 1 2 3 5 7 9อันนี้5เนาะ1 2 3 5 7 9 6 1 2 3 5 7 9อันนี้7 1 2 3 5 7 9 8 1 2 3 5 7 9อันนี้2 1 2 3 5 7 9ตัวนี้9 1 2 3 5 7 9ตัวนี้3 1 2 3 5 7 9 4 1 2 3 5 7 9อันนี้ได้ตัวนี้2 1บวก1ได้2เอง1 2 3 5 7 9 6 8 0 8โอเคนะครับ ก็จะได้ชุดเด่น4ตัว ให้ชน4สูตรและชุดเด่นรองชน3สูตร นะเด่นรอง3สูตรก็เอาไว้ด้วยนะครับ เอาไว้พิจารณาด้วยนั่นเอง พิจารณาว่าอันไหนมันน่ามาเอาหาตัวชนมาอีกหนึ่งครั้ง วันนี้จะวัดวันนี้เทียบชนแบบวัดดวงแต่ละสูตรเนาะ ก็จะได้ชุดเด่นในคลิปนี้ คลิปนี้ถ้าเข้าจริงนะ ถ้าเข้า10สูตร เนาะ6ชุด6สูตรด้านบนนี่1 2 3 1 2 3 4 5 6 6สูตรด้านบนแล้วก็4สูตรด้านล่างเนาะ6 7 8 9 10ถ้า40สูตรนี้เข้าไม่มีสูตรใดหลุด2ตัวบนก็ยังมีแค่2ชุดนี้แหละ ชุดใดชุดหนึ่งมาแน่นอน ถ้า6สมมติว่าถ้า6สูตรนี้เข้า แต่3สูตรนี้มา4สูตรนี้มา3ใน4เนาะ ก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนี่นะครับ นี่ คือวิธีการหาตัวเลขเนาะ มีข้อแม้ว่า6สูตรนั้นห้ามมีสูตร1สูตรใดหลุดนะ6สูตรนี้ต้องมานะ6สูตรนี้ต้องมาแล้วก็มา3ใน4ก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูกลุ่มสีเหลืองนี่นะ ถ้ามา3ใน3ถึง4สูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูกลุ่มสีเหลือง มีข้อแม้ว่า6สูตรนี้ห้ามหลุดนะ นั่นเองนะครับ ส่วนตัวบนก็จะอยู่ในกลุ่มนี้แน่นอนเด่นสุด1 1 1 4นี่ อาจจะมากลับตัวได้เพราะมันยังไม่ตรงนะครับเอาไปเทียบกับสูตรตรงอีกหนึ่งครั้งก็จะเห็น ก็จะรู้ว่ามันควรปรับตำแหน่งไหนนะ แล้วก็ควรเอาไปอยู่หน้าอยู่หลังแล้วแต่นะครับ ก็จะเทียบชนชุดตรงหนึ่งครั้งนั่นเอง อันนี้สามารถไปทั้งตรงและกลับได้นั่นเองนะครับ ชุดสุดท้ายก็จะคัดให้มันเป็นตรงนั่นเอง เด่นสุด1 1 4 1 4เด่นรอง1 3 3 9 1 5 4 5 1 9 4 9 3 4สำหรับคลิปนี้นะในปีนี้ไม่เกี่ยวกับรีวิวอื่น เด่นสุดสำหรับปีนี้นั่นเอง นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่16แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปอื่นเนาะมาเห็นคลิป EP ที่16นี่เป็น EP แรกเนาะ ก็ให้กดที่ชื่อช่องได้เลยนะช่องสูตรหวยไทย56แตะเข้าไป1ทีเนาะไปที่ช่องเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเห็นทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็ให้เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็ให้เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจ ชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ